โอเค ก็เดี๋ยวเป็นกองแรก อะไรแล้วนะ <laughs> วานาไฮม์นะฮะ ไม่พอแน่เลย Five of Wands นะครับ Page of Pentacles Ace of Wands Nine of Cups Strength Page of Cups แล้วก็มี The Chariot Queen of Cups Page of Swords The Empress Ace of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้ายได้เป็น Five of Swords นะครับ โอเค ก็มาดูกันที่กองแรกนะครับ อะไรนะวานาไฮม์เนาะก็พลังงานจะค่อนข้างเน้นไปที่การเริ่มต้นใหม่มากกว่า จะมีการได้แบบได้ทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนคนที่เลือกกองนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่อง ความคิดเห็นไม่ตรงกันกับใครหรือเปล่าที่อยู่ใกล้ตัวตอนนี้นะฮะไพ่ค่อนข้างเป็นแบบนั้นเพราะว่าใบแรกที่แทนตัวเราตอนนี้มันเป็น Five of Wands เนาะก็คือไพ่คนทะเลาะกันอะไรเงี้ย ในช่วงเดือนกุมภานี้ก็มองแล้วก็คงจะไม่ได้ไปไหนไกลเรื่องการเดินทางอะไรอย่างนี้ก็คือเราอาจจะอยู่กับบ้านอยู่กับที่พักมากกว่านะครับ มาดูกันที่หัวข้อแรกคือการเรียนเนาะก็ ไม่แน่ใจว่า จะเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาหรือเปล่าเพราะว่ามันขึ้นเป็น ไพ่การเริ่มต้นที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เริ่มต้นได้ดีเลยแล้วก็ถ้ามีเรื่องที่แบบเราไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรไม่เข้าใจเราสามารถที่จะไปหาอาจารย์หรือว่าคนที่เราปรึกษาได้อย่างเงี้ยมีคนที่คอยให้คำปรึกษา แล้วก็ค่อนข้างเน้นไปที่ว่าถ้าเราอยากจะปรึกษาเราอยากได้คำแนะนำอะไรให้เราหาคนที่มีความเป็นเพศหญิงอยู่ในตัวอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นผู้หญิง LGBT อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยขอแค่เป็นคนที่มีเพศหญิงอยู่กับอยู่ในตัวค่อนข้างสูงหน่อย ส่วนเรื่องการงานช่วงนี้รู้สึกว่าในเดือนกุมภาเนี้ย เราอาจจะต้องเหนื่อยหรือว่ารู้สึกว่ามันแบบ พลังงานชีวิตมันหายแบบการทำงานค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่า ตัวเราอาจจะเป็นคนคุมงานเป็นหัวหน้าหรือเปล่าคือเราอาจจะถ้าเราขาดเราคนนึงงานอาจจะไม่เดินอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องแบบคอยดูแล ควบคุมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยได้เนาะ การเงิน จะเป็นเดือนที่เราอาจจะมีเงินอยู่หนึ่งก้อนแล้วก็มองว่าเราควรที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรดี มองว่าอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่หรือเปล่านะครับซึ่งค่อนข้างจะต้องเกี่ยวมองว่าถ้าจะทำธุรกิจใหม่อะไรเงี้ยมองว่าอาจจะต้องเป็น อาจจะมีการทำงานคู่กับคนที่เขา อยู่ทางไกลสักหน่อย ค้าขายคู่ค้าอะไรอย่างนี้ แต่การเงินค่อนข้างโอเคครับเพราะว่าเราจะใช้เงินหนึ่งก้อนที่เรามีตอนนี้เนาะเรามีอยู่หนึ่งก้อนเราจะมองว่าเอาไปทำอะไรต่อดี ทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมไหม เป็นช่วงที่กำลังตั้งตัวอะไรเงี้ยฮะเงินมันก็ไม่ได้ขาดแค่ต้องดูว่าเอาไปทำอะไรซึ่งถ้าไพ่ดูจากไพ่ก็คือมองว่าอาจจะต้องทำงานคู่กับคนเยอะหน่อยเจอคนเยอะอย่างเงี้ยอาจจะทำงานค้าขายหรือการประสานงานกับคนที่อยู่ทางไกลออกไปอะไรอย่างงี้นะฮะ มาถึงเรื่องของความรักอย่างเงี้ยถ้าคนโสดช่วงนี้อาจจะ ยังไม่มีใครเข้ามาเพราะว่าตัวเราค่อนข้างเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากแล้วเราก็ ถ้ามีคนเข้ามาเรามองว่าเราจะต้องเป็นคนที่เราคุมเขาได้แต่ว่าบาง มันก็จะต้องรอคนที่มีลักษณะแบบเข้ากับเราได้เข้ามาเนาะบางคนเขาก็อาจจะเหมือนกับเราก็คือ อย่ามาออกคำสั่งเยอะอะไรไม่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยต้องรอไปก่อนช่วงนี้ยังไม่มีอาจจะยังไม่มีดวงเรื่องคนความรักจะเข้ามา แต่ส่วนคนที่มีคู่แล้วตอนนี้มองว่า อาจจะมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องแยกกันอยู่ อาจจะไม่ใช่เรื่องแย่อาจจะไปถึงเขาต้องไปทำงานที่อื่นเราอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่มองว่าถ้ามีเป็นคู่รักกันอยู่แล้วอาจจะต้องแยกออกจากกันไปคนนึงอยู่ที่อื่นอีกคนนึงไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ รวมๆก็จะประมาณนี้สำหรับเดือนกุมภาพันธ์คนที่เลือกกองแรกเนาะ <coughs> แล้วมันก็จะมีอยู่เรื่องนึงเพราะว่าไพ่โดยส่วนใหญ่เรามองว่าเราอ่ะค่อนข้างเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง อาจจะต้องพยายามลดอีโก้เราลงนิดนึงฟังคนอื่นบ้าง มันจะช่วยให้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตตอนนี้ดีขึ้นเพราะว่า ไพ่มันค่อนข้างฟ้องนิดนึงว่าเราอาจจะมีเรื่องบาดหมางไหมไม่เชิงบาดหมางแรงแต่แบบเหมือนทะเลาะกันอยู่อะไรเงี้ย หาตรงกลางกันไม่เจอแล้วก็ ไม่เข้าใจกันความเห็นไม่ตรงกันอย่างเงี้ยอยากให้ลดอีโก้ของเราลงนิดนึง อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคุยกันง่ายขึ้นเจอใครก็พูดคุยกับเขาดีๆหน่อยคนที่เราแบบมีปัญหาอยู่ตอนนี้ประมาณนี้ก่อนกองแรก โอเคถ้ายังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะ